ว่าเม็ดเออ ถึงทำเปลือกกันนี้ก็ทำตามแกหม้อเกี้ยน เช้า เที่ยง เย็น หลังที่วันเย็นแต่บ่ายบ่ายใจก็ได้สามวันอย่างจัวลากเอวเลย ก้องเจ็บเอวอยู่แล้วนี่นะ กันนี้ไปหาหม้อลัง หม้อว่าตำตำแกหม้อเกี้ยนไหมว่ากับป้อมตำตำแกหม้อเกี้ยนเจ้าเตียงเย็นเลย หม้อว่ากันตาแต่เจ้าเตียงเย็นยังไม่ให้ก็เพิ่มก่อนนอนไปจักมือก่อนตา กันเนี้ยกันนี้ไปหาหม้อลังตกหนังรถรุนเลยกู กุยบานี กุยบานีเออโอ้มังตะโมนามาน เออออกปากมาโอ้คืนนี้ไม่ได้ยินเสียงเคยเลย เคยโอ้โมนายนั่งก็มากันมาก อ่าน้ำนั่งเป็ดนี่หนังเบิดกว่าดาราศิลป์นั่งเบิดนั่งเบิดนั่งเป็ด อ่านั่งน้องอาแปลว่าสิ้น อ่าน้องนั่งปิ้นนี่น้องเบานั่งโปนอ่าน้องนั่งนนนุมาตั้งแต่วันเย็นน้องนนนั่งอ่านั่งน้องนนซี่ใจอ่านั่งน้องจักริด มากันไล่คนตื้อว่าคืนนี้ บรรยากาศเป็นกันเอง นี่กูโยนให้ไอ้บอดเล่นนั่งอยู่กันนั่นว่างเนี้ย ให้ผมหัดเล่นหนังตะลุงเหรอเออมึงนี่ได้เปรียบเพราะว่าตาบอด ผมมีหนังน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมเป็นไอดอลนั่นแหละ หัดไว้ตา อาชีพนั่งตะลุงนี่ตื้อว่าไปน้อยพี่น้องก็ให้เกียรติไปน้อยก็ให้การต้อนรับ เข้าใจไหม เออกูยอมรับแม่ครัวก็ดูแลดีคืนนี้ แม่ครัวเออขอบคุณป้าเอียด ป้าเอียดป้าเอียดป้าเจ้า เราไปนั่งกินข้าวแรกวันเย็นมึงลองกินเลยไปนั่งกินข้าวไปนั่งกินข้าว กันเนี่ยกันนี่ป้าเอียดแกตักต้มมาให้ตัวเติบ ต้มมันกับมั่งร้อนร้อนใส่ตัวเบืองอย่างดีแล้วตื้อมาให้ควันตั้งตัว ตื้อมาให้เออ กันเนี่ยกันนี้ว่าแม่มือป้าเอียดจมลงอยู่ในต้ม กูพอเห็นปนนั้นกูว่าป้าเอียดนั่นว่าแม่มือนั่น ไอ้ตึงป้าเอียดว่าเปลือป้าเอียดว่าไม่ปลื้อร้อนกันทนได้ ร้อนกันทนได้เออ แกทนได้แต่กูได้สดไม่ลง ท่านโม่แหล่สีดีหัวแตกแล้วมุกนี้ปุ่นแกวะ แต่ใจคืนนี้ก็ไม่หัวนั่งเป็ดเล่นไว้แล้วลม อ๋อนั่งเป็ดเล่นไว้แล้วเออ เรานัดกันแล้วว่าเคยเล่นมุกไรกันมั้ง เออ หัดเล่นหนังตะลุงสมัยนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะพี่แต่ก็ไม่อยากจะต้องมีพรสวรรค์สู้พรแสวงไม่ได้ มึงนี่ตาบอด อ่าไอ้ตึงนั่งในโยนนี่ไม่ใจยากอ่าต้องเล่นในล็อกร้องเพลงให้ร้อยตาบอดน้อยๆก็ดังแล้ว มึงไม่เห็นนั่งนองเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรม ยอดอัจฉริยะศิลปินตาบอดอ่านั่นคือนั่งนองเดียว มึงโรจักหรือไม่โรจักกูนี่เป็นนายนั่งโลกศิษย์นั่งเดียว มึงนี่เออ ชื่อนั่งไรอ่ะ นี่นั่งพูนแก้วซ้อเดียว นั่งอะไรก็หนังพูนแก้วสอเดียว แล้วมึงไม่เจียวอ่ะ ไอ้เลยเห็นว่าซ้อเดียว ซ้อเดียวก็แสดงว่าเจียวหยุดเตี่ยมันแหละ ไอ้คำว่าซ้อนี่ย่อมาจากจิต ซ้อย่อมาจากจิตเออเมื่อว่าหนังเหยียดดุยจอกล่าวน้อยก็คือจิตนั่งกล่าวน้อย เมื่อว่าหนังสาวันสอพร้อมน้อยก็คือจิตนั่งพร้อมน้อยอ่าอ่า หนังไข่นุ้ยสอตาลุงบัณฑิตก็คือจิตนั่งอาจารย์ณรงค์ตาลุงบัณฑิต เมื่อกูนี่หนังพูนแก้วสอเดียวก็คือนั่งพูนแก้วชิดนั่งเดียว ไม่เจียดเจียวดอมันแก่มึงนึก กูไม่แรงตีกูรอว่ามึงนึกอยู่ กูเห็นโลกเดือกอุบอิบอุบอิบ รอตั้งเพื่อนนึกไอ้หัวกวกนี่ ไอ้บอสครับมึงหัดตาน้อง หัดเล่นหนังตะลุงเออแต่ว่านั่งในโยต้องร้องเพลงเป็น มึงร้องเพลงเป็นไหม ก็พอจะร้องได้ครับพี่แต่ก็ไม่ถึงกับเพราะอะไรมากมายอ่ะไม่ใจยาก เราได้ใจกูแน่เอง นะ ไอ้บอสเล่นนั่งตึงไอ้เปียกนี่มึงเป็นพิธีกรใช่ไหม กูได้ก้าวว่ามึงเมื่อก่อนเคยจัดรายการอ๋อกูนี่เป็นเจดีดีเจ ในลองแลที่ตำว่าลองจัดรายการ หายเหมือนดีเจนุ่มธรรมรัตน์ เอาในลองแล สวัสดีท่านผู้ฟัง ที่กำลังฟังรายการเล่นข้าวเจ้าบ้านนิทานเรื่องเผื่อน ผมดีเจเปียกธรรมรัตน์น้องบ่าวของนุ่มธรรมรัตน์ผู้ดำเนินรายการ พบกันประจำกับเวลาป้าป่านี้ อยากฟังผลงานเพลงไรกันแนะนำกันมาได้ที่เบอร์ศูนย์และออกออกและศูนย์ศูนย์ศูนย์และออก เราจะจัดให้ตามคำขอ ก่อนฟังเพลงขอพระคุณผู้สนับสนุนรายการ ขอบพระคุณปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ พร้อมด้วยสบู่สมุนไพรผึ่งบุญนี่คือผู้สนับสนุนหลัก พี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนยางชาวสวนปาล์ม อยากให้ใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก ชายปุ๋ย ชายสบู่สมุนไพรผึ่งบุญ ให้ร้อย และผลผลิตของฐานจะได้ตามป่าไม้ สำหรับสาวๆคนไหนที่นาขึ้นซิ้วขึ้นฟ้าทายาไม่ให้ ให้จ่ายปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ แล้วผิวของฐานจะช่วยเหมือนต้นยางโรโยพลื้อแล้วเทียน ฮ่าจะกดจะหน้ามัวมัว